สวัสดีค่ะ สุดช็อคกีตาร์ศิริพิชญ์เผยเรื่องราวขนลุก อ๋อม อรรคพันธ์มาหา กีตาร์ ศิริพิชญ์เผยสัมผัสได้ว่าอ๋อม อรรคพันธ์มาหา อยากบอกไม่ต้องเป็นห่วงอะไร เราคือครอบครัวเดียวกัน บรรยากาศสวดอภิธรรมศพอ๋อม อรรคพันธ์คืนสุดท้ายวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ซึ่งในวันดังกล่าวมีเพื่อนพี่น้องดาราเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันอย่างเนืองแน่นเหมือนเช่นทุกคืน และหนึ่งในนั้นก็คือกีตาร์ ศิริพิชญ์ที่เดินทางมาร่วมฟังสวดอภิธรรมทุกวัน และเธอได้ให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนว่ารู้จักอ๋อม อรรคพันธ์มานานแล้วกว่า สิบ ปี จากพี่น้องที่สนิท จากการทำงานด้วยกันกลายมาเป็นแม่เป็นพ่อที่รักกันเหมือนครอบครัว อ๋อมจะชอบถามว่ารักเขาไหม เขาเป็นคนแบบนี้ เมื่อคืนคุยกับเอมี่ แล้วเรียกอ๋อมมาคุย คือคุยกับอ๋อมตลอดที่วัดที่บ้านกลับไปก็คุย นั่งก็คุย เชื่อว่าน้องคงไม่เหงา พร้อมกับให้สัมภาษณ์สัมผัสได้ว่าอ๋อมมาหา เขามาหา วันแรกคุยกับเขาเรียกเขา แต่บอกว่าไม่ต้องมานะ ไม่เป็นไร แต่โดยส่วนตัวสัมผัสได้ว่าเขามาหา ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ